สมกับเป็นหลังแห่งความหวังอีหลีครับ สวัสดีครับผม ผมขวัญคลังหนังครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่ตุ้มเอี่ยนตุ้มปลาไหลคือเก่าครับ ผลงานจากคลิปที่แล้ว โอ้ ผิดพลาดอย่างแฮงครับ ไปใส่หมายนั่นหมายยังสวยเลยครับ แต่ว่าน้ำไฮ่นามันยังบ่แห้ง เอี่ยนมันอาจจะยังบ่ลงสาครับ ได้เอี่ยนตัวเดียว <laughs> แต่ว่าไคแน่ตัวงามเติบ แต่ว่าผมก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดกิน ก็เก็บไว้ก่อนครับ เหยื่อที่มันเหลือครับ เหยื่อที่ เพราะว่าผมใส่แค่คืนเดียวแล้วก็บ่ยาม บ่รู้ว่าเป็นนำใส่คืนเดียวแล้วยามเลย มันก็เลยบ่หมานคือใดบ่ครับ เหยื่อมันก็เลยเหลือครับ นี่ครับผม เหยื่อเหลือจากคลิปที่แล้วก็ ผมก็เทท่อนๆไว้ มื้อนี้ก็เอามาใส่อีกครับ ใส่นี่ ไม้นี่เป็นไม้นี่ผมเคยมาใส่สองเทื่อแล้วครับ ไม้ฮกๆครับผม เบิ่งปลา เบิ่งครับ ฮก ฮกรอบทิศรอบด้านเลยครับ ด้านนี้ก็ฮกครับ มืดตึ๊บเลยครับ <laughs> อยู่ในนี่ตรงห้วยนี่ครับ ไม้ที่จะใส่ก็คือนี่แหละครับ ในห้วยฮกๆนี่ครับ โอ้ มาซุเทื่อ หมานซุเทื่อครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ามาดูเอี่ยนมันจะน้อยลงบ่ครับ <laughs> ติดตามครับ ตุ้มเจ็ดหลังครับ นี่สะพายมา ยังทันได้เอาออกเลยครับ ไปครับ ใส่ตุ้มเอี่ยนตุ้มปลาไหลดีกว่า สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ <laughs> หลังจากที่มาใส่ตุ้มเอี่ยนตุ้มปลาไหลนี่แหละครับ ในห้วยฮกๆนี่ครับ ด้านหลังนี่ ใส่ไปคืนเดียวครับ เพราะว่ามันเป็นเหยื่อเก่าครับ ก็เลยใส่ไปคืนเดียว เฮามาลองยามเบิ่งครับ สิหมานบ่ หนาวครับ โอ้ย ออกมาสายครับมื้อนี้ หลังแรกใส่ไว้นี่เลยครับ แต่ว่ามันอยู่ในฮกๆว่ะ เดี๋ยวน้ำที่เข้ากล้องครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หามุมตั้งกล้องครับ ปึ๊บ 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 มานี่ ลองยามเบิ่งครับ สิหมานบ่ หลังแรก ปั๊บ โอ้ย เงียบกริบครับพี่น้อง หลังที่สองครับ มาลุ้นครับ โอ้ หลังที่สองนี่เงียบกริบครับ บ่มีหยัง ที่สามครับ ยังบ่ได้อีกตัวเลยครับมื้อนี้ มาแล้วครับผม แต้มแรกครับ ไซกำลังงามครับ กำลังต้มครับไซนี่ แต้มแรกมาแล้วครับ หลังที่สี่ครับ ใส่แว่นแปดเลย สมอยู่หม่องแปนครับ บ่มีหยัง หลังที่ห้าครับ หลังนี้เป็นหลังแห่งความหวังครับ <laughs> หม่องนี้นี่ยังบ่เคยพลาดครับ บ่ใส่ไว้หม่องนี้ยังบ่เคยพลาดจักเทื่อ มาเบิ่งเที่ยวนี้จะพลาดบ่ บ่พลาดอีหลีครับพี่น้อง ถึงจะบ่หลาย หนึ่งแต้มครับ น้อยๆ เป็นน้อย หนึ่งแต้มน้อยๆ ครับ หลังที่หกครับ มาลุ้นครับ สิมีแต้มเพิ่มบ่ โอ้ เงียบกริบครับ บ่มีครับ หลังสุดท้ายครับ หลังที่เจ็ด หลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่ง หลังแห่งความหวังครับ มาลุ้นครับ สิมีตื่มบ่หลังสุดท้ายแล้ว สมกับเป็นหลังแห่งความหวังอีหลีครับ หนักตึงเลย เดี๋ยวเบิ่งก่อน ตัวใหญ่บ่ โอ้ สองแต้มครับ บ่ใหญ่ปานใด ก็ถือว่าโอเคครับผม สองแต้ม ยามเสร็จเรียบร้อยครับ เอี่ยนที่ได้ทั้งเบิดนี่น่าจะประมาณสี่ตัวครับ สี่แต้ม น่าจะพอได้ต้มอยู่ครับ เดี๋ยวเอาไปเทอยู่บ้านเบิ่งว่าโตมันสิใหญ่ส่ำใด เพราะว่าอยู่บ้านก็มีโตหนึ่งอยู่ครับ จากคลิปที่แล้วได้มา โอ้ ตัวนั้นโตใหญ่โตงามครับ อยู่นี่ก็จะมีไซงามแน่ แล้วก็พวกไซน้อย เพื่อได้ต้มครับ ไปครับ กลับบ้านไปเทเบิ่งครับผม มาเบิ่งผลงานของมื้อนี้ครับ ตัวอยู่ในถังนี่เป็นของคลิปที่แล้วเด้อครับเด้อ อันนี้หลังใหญ่ หลังนี้ปรับหนึ่งแต้มน้อยๆ ครับผม อีกหลังหนึ่ง หลังนี้หลังน้อย หลังนี้หลังน้อย โอ้ ตัวงามครับ หลังน้อยนี่ นี่ครับผม หลังน้อยนี่ใส่สวยเลย แล้วก็หลังใหญ่ หลังนี้เขาสองตัวครับ ตุ้มหลังนี้เขาสองตัว ใส่อาจจะบ่ใหญ่ปานใด ปั๊บ นี่ครับผม ของมื้อนี้สี่แต้มครับ แล้วก็ของเก่ามื้อวานนี่ครับ ของเก่าจากคลิปที่แล้วนี่อีกหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวจัดเมนูครับผม เดี๋ยวสิจัดเมนูต้มครับมื้อนี้ ถามมากินต้มนำกันครับ ครับพี่น้องผม มากินต้มเอี้ยนนำกันครับ ต้มเอี้ยนแซ่บๆ ครับ มื้อนี้ได้ไซส์บ่ใหญ่ปานใดครับ ไซส์พอต้มนี่นะครับ ต้มด่วน
นั่นไหนเนาะ ทางไผ อยู่ไสสุรเด่น
ลงถังกันบ่หรือตั้งใจไปเอา
บ่ มันบอกกันอยู่ ถังของไผ 14 ถังมันเอาไปให้
จักโบกครับ พอกินข้าวแซ่บ
สดน้ำมันสุดยอด เยี่ยม
เอาไส้ออกเลยจักหน่อย พอดีไส้มันมีหอยอยู่ในหั้นครับ มันกินหอย มากินข้าวนำกันนี่ หมักแล้วก็ปิ้ง
อยากกินตัวพี่ อู้ ไก่เฒ่า นี่ เกลือ อันนี้ว่าจะเอามาพี่ มันจะเพิ่นมาได้อบต้ม เย้ ก็อารมณ์เลยคนน่ะ กินเหล้าซ้ำบ่ได้กิน ขวัญเลย เอ้า ได้ผู้ใหญ่กินไก่เพิ่นแล้วลงไปแล้วเนาะ
ข้างในมันเลยบ่อันนี้แล้ววันนี้ค่อยออกแล้วค่อยใส่น้ำเย็นเลย
ครับพี่น้องผม เดี๋ยวขอตัวจัดการ ต้มเอียนนี้ให้มันเบิดก่อนครับ <laughs> มาคลิปนี้จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไป